นี่ครับจากเพจนครโซล่าเซลล์ครับ วันนี้มาติดตั้งนะครับชุด นอนนาครับผมอันนี้ชุดใหญ่ครับ อินเวอร์เตอร์ พันห้าร้อย วัตต์ครับผม แบตเตอรี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ สี่ลูกครับ แผงโซล่าเซลล์นะครับ ดูแผงโซล่าเซลล์ เอานี้เรามาติดตั้งที่นะครับ บ้านไซสมบูรณ์ไว้ มาไซสมบูรณ์นะครับ เมืองอย่างครับเมือง เมืองพีนเมืองพีนนะครับ เมืองพีนแขวงสวรรณเขตนะครับ อ่านี่เตรียม เตรียมติดตั้ง ชุดสปอตไลท์ครับโซล่าเซลล์ร้อยวัตต์ ครับ แผงโซล่าเซลล์ หลังคาครับผม สองแผง สามร้อยสี่สิบวัตต์ครับ แดดย้อนแสงหน่อย ครับผมบรรยากาศดีครับ สวัสดีครับ